มาดูเรื่องของนักท่องเที่ยวหลงป่าบ้างนะครับก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวภายในบริเวณอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับแล้วก็ไป ขึ้นไปตั้งเต็นท์พักแรมอยู่ที่เขาพะเนินทุ่ง ซึ่ง จากรายงานบอกว่าไปตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนเนี่ยนะครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งนะครับคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้รับแจ้งจากหัวหน้าพิทักษ์แก่งกระจาน 19 เขาพะเนินทุ่งบอกว่าได้ตรวจพบรถกระบะต้องสงสัยวีโก้สีดำจอดอยู่ที่จุดพักค้างแรมบนเขาพะเนินทุ่ง ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าผู้ขับขี่ผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยเข้ามาพักค้างแรมตั้งแต่ 13 เมษายนแล้วก็ครบกำหนดเนี่ยจะต้องออกจากพื้นที่ตั้งแต่ 16 เมษายนคือเมื่อวานนี้แต่ว่าปรากฏไม่พบเจ้าของรถเลยนะฮะ ก็เชื่อว่าอาจจะไปตามเส้นทางในป่าแล้วก็พลัดหลงนะครับก็มีการเดินป่าลาดตระเวนค้นหาตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกระทั่งวันนี้ช่วงบ่ายนะครับไปพบ สมุดบันทึก อยู่ที่ทิ้งอยู่ที่บริเวณน้ำตกทอทิพย์เป็นสมุดบันทึกมีลายมือเขียนว่ากำลังเดินไปลำน้ำฝั่งตรงข้ามกองไฟ2ชั่วโมงถ้าไม่เจออะไรจะกลับมาแล้วก็ลงลายมือชื่อคนเดินป่าวันที่15เมษายนอันนี้เป็นหลักฐานสุดท้ายที่เจ้าหน้าที่พบนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบ หลักฐานไปยัง รถคันที่จอดอยู่ว่ามีใครเป็นผู้ถือครองรถนะครับก็ตรวจสอบไปที่ญาติของนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวชื่อคุณวินิตแดงพิลมเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ยก็บอกว่า มีญาติตัวเองเนี่ยเข้าไปเที่ยวจริง3คนมีนายชวลิตพงษ์พัฒน์อายุ32มีนางสาวสวนีสว่างแสงอายุ45แล้วก็นางสาวสุวรรณาสว่างแสงอายุ50 3คนเนี่ย ไปตั้งแคมป์พักแรมที่เขาพะเนินทุ่งจริงตั้งแต่วันที่13เมษายนและก็ จริงๆจะต้องกลับมาทำงานเนี่ยวันนี้แล้วนะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยโทรศัพท์สอบถามก็ไม่มีสัญญาณนะเชื่อว่าน่าจะหลงป่าแล้วนะครับ ตอนนี้ทางคุณชัยวัฒน์นะครับหัวหน้าอุทยานก็ได้จัดชุดลาดตระเวนเดินเท้า30นายนะครับลงพื้นที่ ตรวจสอบนะฮะแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยร่วมบินค้นหานะฮะ ก็ยังไม่ได้พบตัวแต่อย่างใดเนี่ย
อ่า คุณธีระ
เรื่องของนักท่องเที่ยวนะฮะอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวทางทะเลบ้างนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าวันนี้ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันนะครับคุณณัฐโกงเกศรเนี่ยบอกนะครับว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยวแบบพักค้างคืนที่หมู่เกาะซิมิลันนี่นะบริเวณเกาะ4แล้วก็เกาะ8นะฮะ190 คนติดอยู่ที่นั่นนะครับ มี190 คนเนี่ยเขามีกำหนดจะต้องกลับขึ้นฝั่งวันนี้ แต่ปรากฏว่ามันมีพายุแล้วก็คลื่นลมเนี่ยแรงมากนะครับทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันก็ขอให้ทางนี้ได้ส่งเรือขึ้นไปช่วยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยทางคุณณัฐเนี่ยบอกว่าก็ประสานไปที่ฐานทัพเรือพังงานะฮะขอให้เรือไปรับนักท่องเที่ยวชุดนี้กลับมาแต่ฐานทัพเรือพังงาแจ้งว่าติดภารกิจ จะไปรับได้ก็คือวันพรุ่งนี้เขาก็เกรงว่าโอ้เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเขาจะเดือดร้อนนะฮะขาดแคลนเรื่องอาหารการกินหรือว่าบางคนอาจจะต้องเดินทางต่อไปที่อื่นนะฮะ
ครับ
ก็เลย จัดเรือ ที่จะไปรับเนี่ยนะฮะเป็นเรือ driving ขนาดใหญ่3ลำนะครับออกไปรับนักท่องเที่ยวชุดนี้กลับมาทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะแล้วที่สุดแล้ว ตอนเย็นวันนี้นะฮะ ที่ท่าเทียบเรือบ้านทับละมุ ก็ปรากฏว่านักท่องเที่ยวชุดนี้นะฮะ190 คนจากหมู่เกาะซิมิลันก็คือเกาะ4แล้วก็เกาะ8ก็สามารถเดินทางกลับขึ้นฝั่งได้นะครับ นี่นะฮะมากับเรือ3ลำนะครับ
อืม
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะทุกคนก็ปลอดภัยนะครับแต่เขาก็ยังมีคำเตือนนะครับว่ายังเตือนอันตรายจากพายุแล้วก็คลื่นลมแรงไปจนถึงวันที่19เมษายนนี้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นใครจะไปเที่ยวทางแถบนี้ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง
ครับ
เมื่อวานก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็ต้องใช้เรือของกองทัพเรือเนี่ยไปรับมา
เออ
ที่เกาะตาชัย
เอาครับ
นะฮะ
ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับกรณีนักท่องเที่ยว3คนที่หลงป่าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยปรากฏว่าช่วงเย็นที่ผ่านมานี่ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือมาได้แล้วนะครับ
อืม
หลงอยู่3วัน3คืนนะหนึ่งในผู้ที่หลงป่าคุณสุวรรณาบอกว่า ฝนตกหนักไม่ได้นอนทั้งคืนต้องอาศัยน้ำพริกเผากับมายองเนสที่ติดตัวไปเนี่ยกินประทังชีวิต แล้วก็ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยใช้ เฮลิคอปเตอร์เนี่ยรับตัวมาแล้วนะฮะก็ทั้ง3คนก็ปลอดภัยดีนะฮะ
อืม
นี่ฮะ
เอาละฮะท่านผู้ชมครับมีข่าวหนึ่งนะครับก็
ครับ
จะนำเสนอดีไหมเนี่ย
ทำไมฮะ
เรื่อง
มันเกี่ยวกับเรื่องบ้าน ผีสิงอะไรเงี้ย แต่มันก็
น่ากลัวไหม
น่ากลัวน่ากลัวฮะคุณธีระคุณบรรจงฮะ
ครับ
อยากจะให้ตั้งใจฟังนะฮะ
อืม
คือวันนี้ตอนบ่ายเนี่ย ผู้สื่อข่าวเข้าไปที่บ้านเลขที่ 77/70 นะครับอยู่ที่ตำบลสามกออำเภอเสนา พระนครศรีอยุธยานะครับชาวบ้านเนี่ยเขาร่ำลือกันว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่บ้านหลังนี้นะฮะที่บ้านเลขที่นั้นนะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งป่วยไม่สบายนะฮะหลังจากที่ไป บ้านสีเขียวนะฮะไปพิสูจน์สิ่งลี้ลับที่บ้านสีเขียวที่ตำบลอมฤตอำเภอผักไห่นะครับใครนี่ฮะคือเด็กผู้หญิงคนนี้น้องกุ้งนางนะครับอายุเพียงแค่18ดูสภาพนะฮะ
ผอมมากนะ
เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกจริงๆเลยนะฮะ
ครับ
เนื้อเกือบติดกระดูกไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แล้วก็มีการใช้แพมเพิร์สห่อหุ้มตลอดเวลานะครับ พ่อแม่ของเด็กคนนี้เนี่ยก็ เสียแล้ว นะครับหลายปีแล้วตอนนี้ก็อยู่กับคุณยายนะครับชื่อยายจำปีนะครับ คุณยายอายุ56แล้วก็มีคุณตาคอยดูแลนะครับ กุ้งนางเนี่ยบอกว่าเคยเรียนหนังสือที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในเสนาเกิดป่วยด้วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องเข้าออกโรงพยาบาลหลายครั้งนะครับแต่ก็ยังเรียนหนังสือได้นะครับจนกระทั่งตุลาคมปีที่แล้วครับ ได้มีเพื่อนชวน ไปที่บ้านเขียวขุนพิทักษ์ถ้าใครเคยสนใจเรื่องบ้านผีสิงอะไรเนี่ยจะมีบ้านหลังนี้ติดอยู่ด้วยนะติดอันดับอยู่ด้วยบ้านเขียวขุนพิทักษ์
อืม
โอ
นะครับ
้
ก็ตามภาษาวัยรุ่นก็
ครับ
ครับ
อยากจะไปพิสูจน์อะไรนะฮะ ก็ไปแล้วก็ไม่พบอะไรนะฮะแต่ว่า ยังไปกันอีกในอาทิตย์ถัดมาตอนนี้ไปตอนกลางคืน 2 ทุ่มนะฮะแล้วก็กลับออกมาตอนตี
อืม
2กุ้งนางเนี่ยบอกว่าตอนที่ขากลับเนี่ย ตัวเขาเนี่ยตัวเธอเนี่ยไปเตะเอาบายสีหรือว่าภาชนะที่เขาทำพิธีกันน่ะ
ครับ
ที่ตั้งอยู่บริเวณบ้าน
อืม
แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ย คือกุ้งนางไปเตะ ไอภาชนะบายสี
ครับ
และเพื่อนๆก็รู้สึกเหมือนมีคนมองนะฮะพอกลับมาอยู่บ้านได้ 2-3 วันก็เลยป่วยนอนลุกไม่ขึ้น ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับที่สำคัญเธอบอกกลางคืนเนี่ยเหมือนมีคนมาตะโกนเรียก และเหมือนมีคนมาเดินอยู่บนบ้าน ตอนที่ป่วยไม่สบายก็ยายพาไปส่งโรงพยาบาลเสนา นะครับก็มีคนเห็นมีคนแก่มานั่งอยู่ด้วยมีคนอื่นเห็นนะฮะมีคนแก่มานั่งอยู่บนเตียงของกุ้งนางด้วย
อืม ครับ
เธอก็เลยกลัว ไม่ไปโรงพยาบาลอีกนะฮะกลับมานอนอย่างเงี้ยฮะนอนแบบนี้อยู่ที่บ้านนะฮะและทุกวันนี้ทุกคืนก็ยังได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกตลอดทุกคืนนอนก็ไม่หลับ
ครับ อือหือ
เธอเชื่อเต็มที่เลยนะฮะว่าเป็นวิญญาณจากบ้านเขียว
อืม
ตามมา
อืมอืม
นี่ครับคุณยายนะฮะคุณยายก็ขอความช่วยเหลือเพราะทุกวันนี้เนี่ยคือพ่อแม่ของเด็กก็ตายไปแล้วตัวเองก็รับจ้างล้างชามตามร้านอาหารวันละ80 บาทนะครับค่าแรงเนี่ยไม่พอซื้อแพมเพิร์สสามีคือคุณตาของเด็กก็ขี่สำล้อรับจ้างตอนนี้ก็ขี่แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ
ครับ
ไม่มีรายได้เลยแล้วก็อยากแล้วไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือด้วย
อืม ครับ
นี่นะดูเด็กจะเหลือแต่กระดูกอยู่แล้ว
โอ้โห แต่ก่อนหน้านี้เขามีโรคประจำตัวฮะ
มีฮะแต่ยังไปเรียนหนังสือได้
ภูมิคุ้มกันบกพร่อง มาล้มหมอนอนเสือก็ตอนหลังจากที่ไปเตะบายสีนี่แหละ
ใช่กลับมาจากบ้านเขียวขุนพิทักษ์ 2-3 วัน
อืม
คือทางนี้เขาก็เชื่อเต็มที่แหละ
อืม
อันนี้ก็นำเสนอเป็นข่าวนะฮะ
ครับเห็นผมหาข้อมูลนี้เขาบอกบ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะ อยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 อายุเนี่ยเกินกว่า100 ปีแล้ว บ้านขุนพิทักษ์บริหารเนี่ยอดีตเป็นนายอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่
แล้วตอนนี้ก็ยกพื้นที่ตรงนี้ให้กับราชพัสดุกรมธนารักษ์นะฮะ แต่ไม่มีใครเข้าไปฟื้นฟูอะไรเลย
ก็ปล่อยไว้แบบนี้นะฮะ
ครับ
นี่ฮะเป็นที่ล่ำลือกันมากบ้านหลังเนี่ยผมก็เคยอ่านเจอในเว็บไซต์เนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นติดอันดับ บ้านที่น่ากลัวในเมืองไทย
แล้วมีคนเข้าไปพิสูจน์เยอะไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะเขาบอกเคยมีคนตายในบ้านหลังนี้ด้วยนะ เป็นคนที่ดูแลบ้าน คนสุดท้ายของบ้านหลังนี้ เสียชีวิตในบ้าน
คุณธีระสนใจอะไรไหม
อ๋อไม่ฮะไม่ <laughs>
ไม่นะ
ไม่ ผมไม่ใช่ทางนี้
เหรอหรือจะให้ ภาสพลโตหอมบุตรไป
อันนั้นเขาจับโจร
เหรอ นี่น่ากลัวนะ
น่ากลัวน่ากลัว
เอาละเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ